ไป
น้องเขาไปเล่นแถวหน้าบ้านเขาแล้วคราวนี้คือเขามาทุกทีเขาก็มาแล้วเขาก็จะบอกว่าเออมาเล่นกันแถวนี้ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ว่ามันเป็นเรื่องหนักๆคือน้องเข้าไปเล่นในบ้านเขากันแต่ว่ามันก็คือบุกรุกบ้านเขา
ครับ
พอบุกรุกบ้านเขาแล้วคราวนี้เขาของเขาเสียหายเขาก็มาโวยวายพอโวยวายเสร็จเขาก็เกิดคล้ายๆว่าคำคำว่าโมโหพี่
อือฮึ
เขาก็เลยมาทำร้ายร่างกาย
ครับ
แล้วคือถ้าถามว่าทำร้ายร่างกายคือมันหนักเกินไปอะพี่ตีขนาดเนี้ยแล้วถ้าว่าหนูไม่ลุกไปห้ามหรือว่าหนูไม่เห็นอะหรือว่าหนูไม่อยู่ณเวลานั้นอะลูกหนูจะเป็นสภาพแบบไหนหรือจะไม่คาที่เลยเหรอ
อืมครับ
หนูพูดถูกไหมถ้าลูกหนูตายอะหนูจะเอาแล้วเขาจะชดใช้ยังไงอะถ้าลูกหนูตายไปอย่างนั้นอะ
อืม
คนโมโหอะเขาบอกว่าเขาตีสุดแรงของเขา เขาบอกว่าเขาโมโหมาก คืออย่างว่าเขาบอกว่าของเขาหายด้วยแล้วของของที่เขาหายคือเขาบอกว่าเป็นพระพระเขาหายไปสององค์แล้วโทรศัพท์เขาพังแล้วพวกสติกเกอร์หรือว่าแบบเป็นของที่ว่าแบรนด์เนมเขาราคาแพงอะไรอย่างเงี้ยก็พังเสียหายหนูก็บอกว่าถ้าเสียหายหรือว่ายังไงอ่ะพี่ก็ชดใช้ให้ได้แล้วมาทำกับลูกพี่อย่างนี้ทำไมหนูก็พูดนะคะไม่ใช่ว่าหนูไม่พูด
อืม
ก็เลยแบบก็มีปากเสียงกันเล็กน้อยตอนที่เขาตีเสร็จอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยบอกว่าถ้าทำแบบเนี้ยก็ไปคุยกันที่โรงพักดีกว่าไหม
ครับ
พอไปโรงพัก คือหนูก็บอกโทรหาย่าเขาว่าให้พาเจ้าตัวมาด้วยนะเจ้าตัวก็ไม่มาเขาบอกว่าหลานเขากรีดยางแล้วต้องดูแลคนแก่ที่บ้าน
อืม ครับ
แล้วหนูบอกว่าทำไมไม่พามาด้วยจะได้คุยให้มันจบจบไปอย่างนี้มันก็ไม่จบมันก็ยังคาใจเหมือนเดิม หนูก็แบบหนูหนูอ่ะมันก็ยังคาใจหนูอ่ะแล้วแบบอยู่ๆอ่ะยื่นเงินให้ลูกหนูอ่ะคนละห้าร้อย แล้วบอกว่าเอาไว้กินขนมนะลูกเดี๋ยวยายเนี่ยเดี๋ยวยายจะส่งมาให้กินอีกส่งเงินมาให้อย่างเงี้ยคือแบบด้วยความว่าเราเป็นแม่หนูก็อยากแบบทำให้เรื่องมันถึงที่สุดอ่ะหนูก็สงสารลูกลูกหนูก็ถ้าอย่างนั้นลูกหนูก็เจ็บตัวฟรีใช่ไหมคะ
ครับ
เขาเขาอยากอันเนี้ยถ้าถามหนูอ่ะ เออลูกหนูบุกรุกจริงไหมหนูอันนี้มันก็ผิดผิดที่ว่าเรายังแบบดูแลลูกไม่ดีพอหรือว่าเราแบบยังไงพี่เพราะว่าเวลาณเวลานั้นอ่ะคือหนูนั่งทำกับข้าวอยู่หลังบ้าน คือเขาเขาไปเล่นกันอยู่หน้าบ้านอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าเขาชวนกันไปเล่นตรงไหนบ้างอย่างเงี้ยพี่
อืม
แล้วแล้วเรื่องที่เข้าไปอ่ะคือหนูไม่รู้ว่าเรื่องที่เข้าไปอ่ะเขาเข้าไปกันทำอะไร แต่พอหนูมาถามลูกหลังจากที่ลูกโดนตีแล้ว เขาบอกว่าเข้าไปกันแค่สองครั้ง คือครั้งแรกอ่ะเข้าไปเอาแมว เอาแมวมาเล่นแล้วก็ปล่อยเอากลับไปเหมือนเดิมให้แม่มันเอาไปอย่างเงี้ยแล้วครั้งที่สองก็คือ มีหลานเขาคนนึงแล้วก็ลูกเรา รอบแรกก็คือหลานเขาก็พาเข้าไปเหมือนกัน แล้วก็พ่อพ่อของหลานนะคะพ่อของหลานเขาอะมาปิดประตูไว้เพื่อตอกเอาอะไรนะคะตะปูอะไปตอกเพื่อที่จะได้เปิดประตูไม่ได้ แล้วลูกชายหนูอะคือเขาก็อยากเอามาเลี้ยงเอามาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไปหาอะไรมางัดแต่ว่าหลานเขาก็อยู่ณเหตุการณ์นั้นเหมือนกัน คือแต่ก็เข้าไปด้วยกันเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะพี่ คือเข้าไปเสร็จแล้วก็เอาลูกแมวมาเลี้ยง
อืม
แล้วก็จะมีอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สามคือจะมีคนโตเข้าไปด้วย
อืม
มีคนโตเข้าไปอ่ะคือหนูหลังจากเพราะว่าลูกหนูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นไงที่คนโตเข้าไป
ครับ
เพราะว่าลูกหนูไปกรุงเทพกับพ่อเขา
แล้ว
แล้วมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาคือเรามันสะเทือนใจอ่ะพี่ลูกเราทั้งคนอ่ะมันจะได้ จบง่ายๆแบบนี้หรออะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม
จบด้วยกันแค่ว่า ยกมือไหว้กันขอโทษกันยกโทษให้ป้าได้ไหมแค่นี้หรอพี่ ลูกเราอ่ะหนูก็เลยแบบไม่รู้จะทำยังไงลองโพสต์ดูแล้วลองอ่านที่ว่าคอมเมนต์มาแต่ถามว่าลูกเราผิดไหมอันนี้หนูไม่ได้เข้าข้างลูกนะว่าว่าเออลูกเราถูกนะอะไรเงี้ยไม่ใช่ลูกเราก็ผิดผิดที่เข้าไปเข้าบ้านเขาหนูว่าสอนลูกตลอดนะว่าเอออย่าไปเข้าบ้านเขานะถ้าเกิดเขามาเขาเห็นเขาจะตีเขาจะว่าเอาแต่แบบมันตีตีมันตีเกินเหตุอะพี่ มันก็เกินไปอ่ะบอกบอกเราก่อนก็ได้เราเป็นแม่อ่ะ คือตะโกนเรียกหาเราก่อนก็ได้ว่าแม่มึงอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่มีเลยพี่
อืม
พอเดินพอเดินลงมาจากบ้านเขาได้อ่ะวิ่งวิ่งเดินเดินมาปุ๊บเห็นไม้วิ่งเข้าใส่ลูกหนูตีเอาตีเอา
อืม
ถึงว่าเขาไม่ร้องไห้คือเขาโตแล้วเขาสิบขวบแล้วเขาโตแล้วแบบเขาก็ถามว่าเขาเจ็บไหมเขาก็เจ็บ แล้วลูกชายหนูเป็นคนที่ว่าไม่ค่อยพูดอ่ะพี่มีอะไรเขาก็จะเงียบๆของเขาอย่างเงี้ยถามคำเขาก็ตอบคำแต่ถามว่าเขาไปเข้าเล่นเขาเข้าไปในบ้านจริงไหมอ่ะอันนี้เขายอมแล้วว่าเข้าไปจริงเข้าไปก็คือเข้าไปกันหมดอ่ะที่ว่าในกลุ่มเล่นที่เขาเล่นด้วยกัน